ขอเป็นแฟนคนต่อยแพ้วันหนึ่งได้ไหมคะ
ผมเป็นแฟนเฮ้ย
คิดถึงมากเลยค่ะ
โอ้เอ็นดูอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอานวมมาหน่อยก็ได้ค่ะเดี๋ยวใส่นวม ใส่นวม โอ๊ย โอ๊ยนวมมัน
เขาจะพาเรียมมาฆ่าหรือเปล่าอ่ะ
เอาแยกซูชิเอาไหมคะซูชิ
หรือว่าต้องเป็นทางปลาดิบก่อนไหมอ่ะ
เอาแล้วไม่ราบรื่นจะแล้วไม่ราบรื่นจะแล้วลักษณะไปด้วยกันยากแล้ววันนี้ ไปโทษนะคะเลอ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 ะอีกไหมคะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแล้ว ตายแล้ว
เจอหูแดงอีกแล้วอ่ะ